เปิดหน้าใหม่ เปิดหน้าใหม่หางาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ก็ ดับเบิลยู หนึ่งสอง เมื่อกี้เราไล่ไปแล้วใช่ไหมว่าความดันคงที่เราเขียนอย่างนี้ได้ใช่ป่ะ เนาะ มวลเท่าไหร่นะสองกิโลใช่ไหม ความดันเท่าไหร่นะ สองร้อยกิโลปาสคาลใช่ไหมครับดูหน่วยด้วยนะว่ามันจะต้องเป็นหน่วยแบบนี้นะครับ ปริมาตรจำเพาะก็ เก้าสามห้าสามแปดสี่นะครับ แล้วก็ลบด้วย วี หนึ่ง คือ สอง สอง สองโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยสองห้าตัว แล้วก็แปดห้า ห้าตัว อ่ะอันนี้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นงานออกมา เอ่อควรจะเป็นบวกหรือเป็นลบ อุณหภูมิเพิ่มปริมาตรขยายควรจะเป็นบวกเป็นลบ นะตอบมั่นใจมั่นใจนะครับ สองตัวเลขข้างหน้าคูณกันได้สี่ร้อยใช่ไหมคูณกับวงเล็บ เอ่อจุดเก้าสามห้าสามแปดสี่ลบด้วยจุด สอง สอง แปดห้า ปิดวงเล็บ เท่ากับ ผมได้งานออกมาเป็นบวกนะครับ สองแปดห้าจุดสองหกอ่ะตอนนี้ผมปัดแล้ว นะ อันนี้เป็นบวก ถูกแล้วนะครับ เพราะ ปริมาตร เพิ่ม โอเคไหมถัดไปหาความร้อนแล้วใช่ไหมจะจบแล้วอันนี้เกินเวลามาหน่อยนะครับ เวลาเกินเวลาเรารู้สึก อาจารย์แม่งสอนเกินเวลาไม่เคารพเวลาเลยแต่เวลาเรามาสายหนึ่งชั่วโมงเราไม่รู้สึกอะไรนะครับ สมดุลพลังงานนะครับ คิว หนึ่ง อะไรนะพลังงานเข้าลบพลังงานออกใช่ไหมเท่ากับพลังงานในตัวที่เปลี่ยนใช่ไหม พลังงานในตัวที่เปลี่ยนก็คือพลังงานตอนสุดท้ายลบพลังงานตอนเริ่มต้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะผมก็ทำอย่างนี้เลยนะ มวลคือสองกิโล ผมขี้เกียจทดหน่วยแล้ววะ ไม่ได้ เราต้องเป็นต้นแบบที่ดีใช่ไหม ยู สองคืออะไรนะครับ สองห้าหกหนึ่ง สามสองศูนย์เจ็ด ลบด้วย ยู หนึ่ง คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็เจ็ดสองห้า อันนี้พลังงานหน่วยมันเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมใช่ไหมค่า U เป็นนี้แล้วก็ ย้าย งานไปเครื่องหมายเป็นบวกใช่ไหม แล้วตัวข้างในมันเองค่ามันก็เป็นบวกใช่ป่ะ ถ้าคุณทดไว้แบบนี้อ่ะมันก็จะไม่หลงเครื่องหมายอ่ะพอเข้าใจเปล่าไม่รู้นะ เกิดงานมันเป็นลบอะไรอย่างเงี้ยงานอย่างเงี้ยคือคือทดแบบมีติดเครื่องหมายอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ ดูไม่งงอ่ะเนาะ ผมทำนี้ไม่งงแต่คุณอาจจะงงก็หาวิธีที่ตัวเองไม่งงก็แล้วกันนะ อืมในวงเล็บคืออะไรนะสองห้าหกหนึ่งจุดสามสองศูนย์เจ็ดใช่ไหมลบด้วย หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์จุดเจ็ดสองห้าใช่ไหม ได้ตรงนี้มาไปคูณสองกิโลใช่ป่ะ ปึ๊บแล้วก็เอาไปบวกกับงานสองแปดห้าจุดสองหกนะครับ ก็จะได้มาเป็นบวก ความร้อนเป็นบวกถูกต้องหรือไม่สมเหตุสมผลหรือไม่ครับ ถูกเพราะ ก็มันเพิ่มอุณหภูมินี่หว่าใช่ไหม โอเค เป็นบวก ถูกแล้วเพราะ P เพิ่มอะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะ อ่าได้อีกสองข้อ